สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกัน องค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย องค์นี้แม่เหล็กดูดติด ค่อนข้างจะแรงนะฮะ พุทธศิลป์ยุคปลาย เราดูได้จาก อันดับแรกก็คือดูตรงเส้นบังคับพิมพ์นะฮะหรือเส้นขอบกระจก องค์นี้เห็นชัด ในด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนานะฮะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ ที่จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ การนั่งเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายชัดเจน ฐานสิงห์ จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองด้าน ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า ตรงกลางฐานจะมี ร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ พระสมเด็จองค์นี้ น่าจะมีมวลสารจัดจ้านนะฮะ ดูจากรูปภาพแล้ว ด้านหลังเป็นหลังกระดานนะฮะ ก็ปรากฏมวลสารให้เราเห็นค่อนข้างจะเยอะ ที่ว่าแม่เหล็กดูดติดแรงก็เนื่องจากเราเห็นร่องรอยของเหล็กนะฮะ แต่เดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงอีกครั้งหนึ่ง มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างตามขอบก็มี รอยปริรอยแยก แล้วก็มีรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร นะฮะ ภาพด้านซ้ายมือของท่านเราจะเห็นมวลสารชัดเจนนะ ตรงนี้เป็นสีฟ้า แล้วก็ดินกำแพงสีแดง ด้านใน องค์พระก็ นูนเด่นงดงามนะฮะ กดพิมพ์ได้ลึก เราเห็นพระบาทซ้ายตรงนี้ชัดเจนนะครับ พระเกศ แกะได้อ่อนช้อยนะ แล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นชายจีวรเห็นชัดเจน ฐานล่างสุดเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจนนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามนะครับ หลังแบบนี้เขาเรียกว่าหลังกระดานนะฮะ เราเห็นร่องรอยของมวลสาร ไม่ว่าจะเป็นจุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณ เห็นสีแดงของดินกำแพง เห็นร่องรอยของเหล็กนะครับ ด้านหน้า พิมพ์ทรงงดงามนะ เส้นสายสมบูรณ์ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ เราจะเห็นมวลสารต่างๆ มีทั้งสีเขียว สีแดง เห็นเศษทองคำนะฮะ เห็นเศษลัก เห็นการงอกของปูนตามขอบนะฮะ เห็นก้อนมวลสาร ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เราเห็นรอยปริรอยแยกซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เห็นดินสีเขียว ดินสีแดง เห็นเศษลักนะฮะ เห็นกลุ่มเหล็ก อันนี้เป็นลักษณะของ ก้อนมวลสารนะฮะ มีสีเขียวสีแดงสีดำปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะฮะ อันนี้เป็นเศษทองคำนะครับ ทองคำที่อยู่ในพระสมเด็จนะ ก็แล้วแต่วาระและโอกาส บางครั้งก็เป็นทองคำชนิดทองคำเปลวนะฮะ ที่ท่านบดผสมอยู่ในมวลสาร บางวาระก็เป็นทองคำที่เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ พื้นคูหาก็เต็มไปด้วยมวลสารนะฮะ มีทั้งทองคำดินสีเขียว ดินสีฟ้า ดินสีแดง จุดสีขาวนะครับ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้ายนะฮะ มีทองคำด้วย มีทองคำ มีดินสีแดงนะครับ พื้นคูหาก็เต็มไปด้วยมวลสาร ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวานะฮะ งดงามมาก ภาพนี้เป็นลักษณะของเส้นของฐานนะฮะ น่าจะเป็นฐานบัว ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำนะ เราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาวนะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวาขององค์พระจะตัดเฉียง อันนี้เป็นดินสีเขียว ดินสีแดง ทองคำ ภาพนี้เป็นหัวฐานด้านซ้ายนะฮะ จะตัดตรงกว่าด้านขวา ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้าย สังเกตดูเส้นสายนะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวา ไม่ว่าจะดูตรงจุดไหนก็เห็นมวลสารนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารจัดจ้านนะครับ เป็นพระที่น่าจะสร้างในวาระพิเศษ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นพระบาทซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นของวงแขน ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ตรงนี้เป็นวงแขนนะตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรตรงนี้เป็นหน้าท้องนะฮะ หัวไหล่วางสมดุลนะฮะซอกแขนซ้ายจะบางกว่าซอกแขนขวา พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูง องค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะ เป็นพระสมเด็จที่จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปองค์สำคัญในรัชกาลที่ 4เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากใบหน้าหรือพระพักตร์ เราก็จะเห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่ในเนื้อนะฮะมีจุดดำจุดแดง มีทองคำมีเศษลักนะครับ ตรงนี้เป็นใบหูนะฮะ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงมีปูนงอกขึ้นมาจับไว้ พระอุระ งดงามนูนเด่นนะฮะ เนื้อในเต็มไปด้วยมวลสาร ซอกแขนลึก เส้นสายมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะฮะ ตรงนี้เป็นฐานที่สองหรือฐานบัว ไม่ว่าจะดูตรงจุดไหนเราก็เห็นมวลสารตรงนั้นนะฮะ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ มีมวลสารจัดจ้านครบครัน เรายังมองไม่เห็นลักษณะของเหล็กอย่างชัดเจนนะฮะ แต่ว่าองค์นี้แม่เหล็กถูกติดค่อนข้างจะแรงนะครับ เนื้อพระไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะฮะแต่ว่าลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาจะเป็นสีขาวนะครับ ดังนั้นสีสันต่างๆบนองค์พระ น่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ นะครับ หรืออาจจะเกิดจากสีของน้ำลักที่ถูกลงไว้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ครับ ด้านหลังนะฮะ มวลสารก็จัดจ้านนะครับ มีทั้งดินสีแดงดินสีฟ้าดินสีเขียว นะฮะเศษลัก แล้วก็ น่าจะเป็นจุดลักษณะของเหล็กนะแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นสีดำๆแบบนี้นะ นอกจากนั้นยังมีผงพิเศษผงพระพุทธคุณปรากฏให้เราเห็นด้วย ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ ซ่อมแซมรอย แตกต่างๆนะครับ แต่เรามาดูตรงขอบ ก็จะทำให้ เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คไอ้แผ่นไซส์ตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้กำลังหยดน้ำยาเช็คไอ้แผ่นไซส์นะฮะ หยดลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ด ไม่กระจายหายไปบนพื้นผิวนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก กลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูมวลสารต่างๆ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงพื้นผิวนะฮะ ก็ต้องปรับโฟกัสกล้อง สังเกตดูพื้นผิวนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็ยังเห็นมวลสารอยู่ ตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะ ที่เราเห็นเป็นเส้นดำๆแบบนี้เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนของมวลสารสำคัญนะฮะ เป็นหินสีนวลขาว ดินสีฟ้า นี่เหล็ก ทองคำ ดินสีแดง ส่วนเศษลักฝังอยู่ด้านในนะครับ ดินสีเขียวนะฮะ พระเกศ ยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิกนะฮะ เป็นพระสมเด็จยุคปลายจำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัย มีพระกันข้างเดียวนะครับ มีความงดงามเส้นสายสมบูรณ์ มวลสารจัดจ้านนะครับ มีทั้งทองคำแสดงถึงโภคทรัพย์มีทั้งเหล็ก หมายถึงการแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันอาวุธ แล้วก็มีมวลสารสำคัญอื่นๆต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ